เต้าหู้ทอดซอสมะขามนะคะ เป็นอะไรที่เข้ากันลงตัวน้ำจิ้มเปรี้ยวๆหวานๆเรามาเริ่มทำซอสมะขามก่อนนะคะ ใช้น้ำตาลปี๊บประมาณ หก ช้อนโต๊ะหรือ แปดสิบ กรัมเนาะ เกลือ หนึ่ง ช้อนชา น้ำเปล่า เจ็ด ช้อนโต๊ะ น้ำมะขามเปียก ห้า ช้อนโต๊ะ เอาไปตั้งไฟกวนจนท่านเขาเดือดแบบว่า แล้วก็หนืดๆเล็กน้อยก็ปิดเตาพักไว้ให้เย็นเลยนะคะ เต้าหู้ก้อนสีขาวแบบนี้นะคะ กุ้งใช้สองก้อนเนาะ หั่นชิ้นตามต้องการเลยค่ะ แล้วก็เอาไปชุบในไข่ค่ะ ไข่ไก่หนึ่งฟองนะคะ คลุกให้เข้ากันแล้วก็มาคลุกแป้งทอดกรอบ พอเสร็จปุ๊บเราก็ไปชุบไข่แดงแล้วก็ไปคลุกกับเกล็ดขนมปังอีกอีกทีนึงค่ะ หมายความว่าชุบสองรอบนะ ชุบไข่ไปคลุกแป้งทอดกรอบ แล้วก็ชุบไข่แล้วก็มาคลุกเกล็ดขนมปังมันจะได้ติดอะค่ะ ทีนี้เราก็ไปเตรียมทอดกันได้เลยค่ะ ตั้งกระทะให้ร้อนกันได้เลยนะจ๊ะ พอกระทะร้อนแล้วก็ใส่เต้าหู้ไปเลยค่ะ ไฟกลางค่อน ไฟกลางค่อนแรงอะเองนะคะ ทีนี้พอเราจะเอาเต้าหู้ขึ้นอะเหลืองมากเหลืองน้อยตามใจชอบเลย แล้วก็เร่งให้เป็นไฟแรงเพื่อไล่น้ำมันเขาจะได้ไม่อมน้ำมันเนาะ แล้วก็ตัดชิ้นตามต้องการพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ พร้อมกินเลยค่ะ กินตอนร้อนๆฟินมากเลยค่ะเพื่อนๆ ทำง่ายด้วยทำขายก็ได้นะเพราะว่าขายมาละสิบบาทเนาะ เข้ากับซอสมะขามลงตัวมากเลยค่ะ เปรี้ยวๆหวานๆกรอบๆหอมๆลองทำกันดูนะคะ ทานเล่นๆ